สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อย ในย่านเขาหลักพังงา ที่นี่มีอาหารไทยหลากหลายรสชาติที่คุณไม่ควรพลาด ทั้งต้มยำสุดแซ่บและข้าวผัดที่อิ่มหนำสำราญ บอกเลยว่าคุณจะต้องร้องว้าวเมื่อได้ลิ้มลอง อาหารทุกจานสดใหม่ รสชาติกลม กล่อมถึงใจ บรรยากาศก็อบอุ่น เหมือนนั่งทานที่บ้านเพื่อน ร้านไหนจะได้อันดับหนึ่งห้ามพลาดติดตามกันให้ดี มาฟังกันต่อว่าร้านไหนจะทำให้คุณกลับมาที่เขาหลักซ้ำอีกครั้ง
ร้านอันดับสิบในย่านนี้ต้องยกให้ร้านอาหารไทยอุดมที่มีเมนูเด็ดๆรออยู่ ถ้าพูดถึงต้มยำทะเลน้ำใส ต้องบอกเลยว่า กุ้งสดปลาหมึกเด้ง รสชาติแซ่บเปรี้ยว ถึงใจแบบที่คุณต้องลอง ข้าวผัดจานใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องสั่ง ทานอิ่มๆกับกับข้าวคู่ใจ บอกเลยว่าหมึกผัดน้ำดำที่นี่มีความเด็ดไม่แพ้กัน และต้องยกนิ้วให้กับเครื่องแกงที่ถึงเครื่องจริงๆ บรรยากาศดีพนักงานบริการเยี่ยม แถมมีที่นั่งเยอะ จอดรถหน้าร้านได้สบายๆมาที่นี่ แล้วคุณจะติดใจอาหารสดใหม่รสชาติดี ทำให้ร้านอาหารไทยอุดมเป็นร้านโปรดที่ไม่ควรพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเก้าครัวมาดาม คือร้านอาหารที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาที่เขาหลัก อาหารอร่อยจนต้องสั่งเบิ้ลทุกครั้ง แถมยังมีบริการที่เป็นกันเองจากพนักงานที่น่ารัก เมนูแนะนำที่ต้องลองคือ ต้มยำกุ้ง และยำไก่กรอบที่รสชาติเต็มเปี่ยมไปด้วยความอร่อย พูดได้เลยว่าไม่ต้องต่อคิวร้านดังให้เสียเวลา เพราะที่นี่อร่อยทุกอย่างจริงๆ บรรยากาศในร้านอาจจะเล็ก แต่ความอร่อยนั้นไม่เล็กเลย ทุกครั้งที่มา คุณจะรู้สึกเหมือนมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว รออะไรอยู่ล่ะ มาลิ้มลองความอร่อยที่ครัวมาดามกันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับแปด ครัวนายอ่าง อยู่ในย่านที่เต็มไปด้วยความอร่อย สัมผัสบรรยากาศอบอุ่นเหมือนนั่งทานกับครอบครัว เมนูเด็ดที่ต้องลองคือ ส้มตำยำ และเหลาที่มีน้ำยำรสชาติเข้มข้นถึงใจ อย่าพลาดหอยหวานสดๆ และต้มยำปลาเก๋าที่เปรี้ยวเค็มกลมกล่อม แค่คิดก็ทำให้หิวแล้วค่ะ กุ้งทอดกระเทียมก็กระหึ่มในปาก น้ำจิ้มซีฟู้ดคือที่สุด ใครที่มาทานแล้วจะรู้เลยว่าอาหารทุกจานไม่เคยทำให้ผิดหวัง กลับมาได้ทุกครั้ง เพราะอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงยืนยันว่า ครัวนายอ่าง คือร้านที่คุณต้องมาลิ้มลองสักครั้งในชีวิต
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเจ็ดในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาดคือ โกปอง เมนูหลากหลาย ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ ยันอาหารต่างชาติรสชาติอร่อยมาก และที่สำคัญราคาไม่แพงเลย ทีมงานน่ารัก บริการดีช่วยให้การทานอาหารของคุณเพลิดเพลินมากขึ้น น้ำแตงโมปั่นและไอศกรีมที่นี่คือไฮไลท์ นอกจากนี้ ข้าวขาหมูและหมูทอดกระเทียม ก็อร่อยไม่แพ้กัน ถ้าอยากอิ่มแบบคุ้มค่าต้องมาลอง แกงเขียวหวานที่นี่ถือว่าเด็ดมาก เดินทางสะดวก ใครผ่านมาแถวนี้แวะชิมได้เลย แนะนำให้ลองสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมร้านนี้ถึงได้ความนิยมสูงขนาดนี้ ร้านโกปองคือที่ที่คุณจะได้พบกับความอร่อยมัน มันที่คุณจะติดใจแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหกในย่านนี้คือมะลิเรสเตอรองท์ที่มีชื่อเสียงและบรรยากาศ น่านั่งมาก อาหารที่นี่สดและอร่อยมาก จนไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ลองชิมในที่แบบนี้ ใครที่เคยมาที่นี่ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า บริการของพนักงานเป็นกันเอง และเอาใจใส่ดีสุดๆ แถมอาหารแต่ละจานก็ทำให้คุณได้สัมผัสรสชาติที่หลากหลายและลงตัว หากคุณมาที่เขาหลัก อย่าลืมแวะ มาที่มะลิเรสเตอรองท์รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การกินที่น่าจดจำและอร่อยล้ำไม่เหมือนใคร
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับห้าในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาด คือ ร้านอาหารไทย โกหยดที่เป็นขุมทรัพย์ของรสชาติอาหารใต้ เมนูเด็ดที่ควรลอง คือ แกงส้ม ไข่ปลาน้ำแกงเข้มข้น และรสชาติดีมาก แถมยังมีปลาหมึกผัดน้ำดำที่สดใหม่ และอร่อยมาก นอกจากนี้ยังมีผัดผักบุ้งฝอยหมู กรอบที่เค็มๆนัวๆ แก้เผ็ดได้ดีสุดๆไปเลย พนักงานบริการดีเยี่ยมน่ารัก เหมือนบริการในโรงแรมห้าดาวเลยนะ ที่จอดรถสะดวกสบาย และอาหารเสิร์ฟไวมาก ถ้ามาเที่ยวเขาหลักและไม่แวะร้านนี้ถือว่าพลาด ต้องไปลองให้ได้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสี่ในย่านเขาหลักที่ทุกคนต้องลองคือ ครัวพี่แอน เมนูเด็ดมากมายรอให้คุณมาสัมผัส ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไปจนถึงต้มยำสุดแซ่บ อาหารทุกจานรสชาติอร่อยมาก และมีให้เลือกหลากหลาย พนักงานบริการดียิ้มแย้มตลอดเวลาเจ้าของร้านใจดีพูด เพราะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมาทานอาหารที่บ้านเพื่อน แถมยังมีน้ำผลไม้ปั่นที่สดชื่นอีกด้วย ไม่ต้องรอนานอาหารออกไว เหมือนมีเวทมนต์ อย่าลืมแวะมาที่ครัวพี่แอน แล้วคุณจะรู้ว่าร้านอันดับสี่ไม่ได้มาเพราะโชคดี แต่เพราะอร่อยจริง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสามที่เราจะพาไปวันนี้คือ Krua Thai ร้านอาหารไทย ริมทะเล ที่บรรยากาศ ดีสุดๆลมพัดเย็นสบาย เสียงคลื่นกระทบฝั่ง ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เมนูที่ต้องลองคือ แกงส้มปลากระพง ยอดมะพร้าว รสชาติจัดจ้าน และน้ำแกงเข้มข้น หมึกผัดน้ำดำ ก็เด็ดไม่แพ้กัน ปลาหมึกสด ผัดมา ได้กลิ่นหอม และรสชาติกลมกล่อม หมูทอดพริกเกลือ กรอบนอกนุ่มในคลุกเคล้ากับกระเทียมพริกเกลือ แบบถึงเครื่อง และผัดใบเหลียงใส่ไข่ที่หอมมัน ทำให้ความเรียบง่าย กลับอร่อยแบบลงตัว เครื่องดื่มอย่างค็อกเทล คือความสดชื่นที่เข้ากับบรรยากาศ ริมทะเล พนักงานที่นี่น่ารักดูแลดี ทำให้การทานอาหารนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น ใครที่มาทะเลแล้วต้องการร้านอาหารไทยรสชาติเด็ด พร้อมบรรยากาศสุดชิล ต้องมาที่นี่รับรองได้ว่าไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ต้องยกให้ ครัวพี่เบ้าที่เต็มไปด้วยความน่ารักและอบอุ่นจากพนักงานยิ้มแย้ม อาหารที่นี่ สะอาดและอร่อยมาก ชามะนาวเข้มข้นเสิร์ฟในแก้วใหญ่ ช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดี เมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาดคือ พลากุ้งรสชาติเข้มข้นถึงใจ พร้อมกับหมูกรอบที่กรอบอร่อยจนต้องสั่งซ้ำ ส่วนข้าวผัดแกงเขียวหวาน และผัดไทยก็มีรสชาติกลาง กลางเหมาะกับทุกคน ร้านนี้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่หาง่าย และมีเมนูให้เลือกหลากหลาย อาหารรสจัดทำสดใหม่ทุกจาน บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย ทำให้การกินอาหารเป็นเรื่องสนุก และน่าประทับใจ ใครที่ชื่นชอบอาหารไทยต้องมาให้ได้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ต้องยกให้ร้านครัวฅนคอนค่ะ อาหารใต้รสชาติดี ที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพสดใหม่ทุกจาน ใครได้ลองแกงส้มหมูทอดสามชั้น หรือไข่เจียวหมูสับ ก็ต้องร้องว้าว นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดอื่นๆ อย่างแกงปลากระเบนที่อร่อยจนต้องสั่งซ้ำ และต้มส้มปลากระพงที่รสชาติกลมกล่อม ทำให้คุณไม่สามารถห้ามใจได้เลย ที่นี่เป็นมื้อเที่ยงที่ไม่ควรพลาด น้ำมะพร้าวปั่นก็อร่อยสุดๆ จอดรถหน้าร้านได้แต่ควรโทรสอบถามก่อนมานะคะ เพราะช่วงเวลาปิดครัวอาจทำให้คุณพลาดเมนูเด็ด
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร